เวลา 6:30 นะครับ เรากำลังจะมาทานข้าวเช้ากันที่ร้านเลิศรสไข่กระทะ แป้งจี่ทรงเครื่องชิ้นละ 18 บาทนะครับ ของร้านเลิศรสไข่กระทะ มีหมูสับกุนเชียง เราจะไปถวายพระกันจ้า ไข่ลวกที่ถูกต้องนะครับ ไข่ขาวสีข้นน่าทานมาก
อีกถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเหยาะแม็กกี้กันสักหน่อยนะครับ เหยาะเลยแม็กกี้ ตึกตึกพริกไทยอีกสักนิดนึง กระจึกกระจึกเรียบร้อยทานได้เลยจ้า ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่วัดป่าอุดมสมพรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทำการถวายของเรียบร้อยแล้ว ด้านบนของศาลานะครับ ข้างบนนี้
พิพิธภัณฑ์ท่านจะอยู่ซ้ายมือเรานี่เนาะถ้าเราเลี้ยวออกมาแล้วอ่ะ
เราซื้ออาหารไปเลี้ยงปลากันนะครับ อาหารปลาขนมปัง 20 บาท 3 ห่อ 50 พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ที่ตำบลพันนานิคม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันครับ บรรยากาศโดยรอบ อากาศดีมากครับวันนี้ อุณหภูมิประมาณ 12 องศา แต่ถ้าลมพัดนี่ ฟีลไลท์เลขตัวเดียวมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์กันครับ เรียน
นี่ค่ะ
มีปลาไหมโยนเลย เงียบนิ่ง
ใจเย็นค่ะโอ
โอ้โห
้ ปลาตัวเบลเลอร์เลย อ่ะมาเร็วมาเร็ว
ลองซูมนิดนึงลองซูมกันได้นะครับ
เหล่ามัจฉามากินเร็ว เหล่ามัจฉานี่นี่ไม่ต้องแย่งกันลูกมา
ดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปถนนท่าเสด็จนะครับ เรามาจอดรถกันที่ไปรษณีย์ไทย หนองคายนะครับ จะมีค่าบริการจอดรถ 20 บาท แล้วเราก็จะสามารถข้ามถนนเข้าไปตรงตลาด ท่าเสด็จได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตลาดกัน ข้ามไปรษณีย์จะเป็นข้าวแกงแม่ศรีวันนะครับ แฟนอยากมาส่องนิดนึง เราก็เข้ามาในซอยของตลาดท่าเสด็จนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์ไทย ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราพอเราตรงไปก่อนข้างหน้าจะเป็นริมแม่น้ำโขง เราจะเลี้ยวขวาไป
อืม
เราไปดูข้างในกันนะครับ
อืม ครับพี่ 11:41
เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารทานกัน เรามีร้านในใจแล้ว
อ่ะ
อากาศดีครับ เย็นสบา
ประเด็นคือเราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ย เลี้ยวขวาครับ เราต้องเลี้ยวขวาก่อนนะครับ ไปร้านอาหาร
เนี่ยมาที่นี่ซื้อนี่ซื้อมะพร้าวให้น้อง
มะพร้าวแก้ว เนี่ย
เราเกรดเอเท่านั้น
ครับ เอาละข้างหน้าจะเป็นทางเชื่อมเข้าตลาดของจริงแล้วครับอันนี้ก็ไปถนนรอบนอก
ปะ ใช่ใช่
ลมพัดมาแล้วหนาวมากครับ
หนาว <laughs> อันนี้หนาวจริงซื้อประจำ
ไปดูกันต่อ นี่นะครับร้านประจำเราซื้อมะพร้าวแก้วเกรดเอ
เดี๋ยวขากลับมาซื้อ
เดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง สินค้าแบรนด์นงแบรนด์เนมเสมือนจริงก็มีนะครับที่นี่
หมูยงหมูยอ
ฮะ
ไอ้เลยรถมาแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนครับ จริงหมูยอเราก็มีเจ้าในใจอยู่นะครับ
ใช่
วันนี้เป็นวันจันทร์ก็ยังพอมีของขายอยู่นะ ยังไม่ถึงกับ
ไม่นั่นเลย
ไม่มี แต่ถ้าเรามาช่วงเย็นหน่อยก็อาจจะไม่เหลือร้านเปิดนะครับ ก็ขายของกันหลายอย่าง ส่วนผ้าพันคอของกิฟต์ช็อป รองเท้าก็มีครบนะครับ
ไปเราไปกินข้าวกันต่อ
ใช่ เราค่อยมาเดินเล่นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ จริงๆก็แอบมาส่องๆเล็งๆของจับฉลากครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว
<laughs> โอ้โห
เราต้องมีของจับฉลากกันงบ300 บาท จะซื้ออะไรไปจับดีเนาะ
นั่น
มาถึงนี่แล้ว เหมือนเขาห้ามจับของทานไหมครับ
ห้าของกินห้า
เราซื้อเบาะซื้อหมอนไปจับก็น่าจะเก๋นะครับเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องเตรียมข้าวของน้ำอยู่
แล้วเกิดผู้หญิงได้อะ
คนเริ่มเยอะแล้วนะ
ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะครับ อ่าฮะผ้าถุงป้าย
เจอละ
อ๋อ นี่ไง ไม่ใช่แบหมูยอ พี่เขา เพิ่งมานี่ไงสั่งพี่ไว้ก่อนไหมเดี๋ยวมาสั่ง
วันนี้มีหมูยอไหมคะ
มีครับยังไม่เอามาครับ
โอเคไปทานข้าวก่อนค่อยมา
โอเคเดี๋ยวค่อยสั่ง เดี๋ยวกลับมา
ไปเราก็มาถึงแล้วนะครับร้านกาแฟเวียดของเรากันนะครับ ไปทานข้าวกันก่อนครับ บรรดาของฝาก เราจะขึ้นไปทานอาหารกันชั้นบนนะครับ อ๋อเขามีเป็นอย่างนี้เป็นเซตด้วยของกาแฟเวียด มี อาหารกันนะครับ ก็นี่เป็นอาหารเลยคอมเมนต์เขามั้ง ตำลาวเหรอ หมูกรอบ
เราอยากกินอะไร
ปาเต้ไหม อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอสั่งดีกว่าครับเมนูที่นี่ค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เราก็ดู
เลือกไม่ถูกเลือกมานั่งที่ชั้น2ของร้านกาแฟเวียดนะครับ ก็จะเห็นมุมวิวสูงอากาศดีลมดีนะครับถึงแดดจะแรงแต่ก็เย็นสบาย จะ unbox กล้วยกันครับกล้วยน้ำว้าหวานธรรมชาติหนึบหนับอ่ะแกะเลยครับ
อ่าฮะอันนี้เป็นของกาแฟเวียดนะ ขอก่อน
unbox จะ unbox
คุณบอกนี่แป๊บนึง
ห่อเขาซีลแน่นหนามากเมื่อกี้
นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นกล้วยที่เราชอบกินอยู่แล้ว
รสชาติ
นี่
เป็นไง
หืมหนึบอร่อยอ่ะอืม
จริงเหรอก็ดูแห้งๆอยู่นะ
อันนี้หนึบเลย
แย่แล้วครับมันหนึบ
อืม
ต้องเลยซื้อเพิ่มกลับบ้านแน่
ใช่ใช่อร่อย หนึบเลย
ว่าจะคือกล่องเท่าไหร่ไม่รู้เลย
ไม่รู้
เดี๋ยวรออาหารครับ
อยากชิมนี่ด้วยซ้ำ
เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจากตำหมูยอ
ตำหมูยอเส้น
แต่ว่าเธอบอกใส่ปลาร้าด้วยนี่
ใส่ปลาร้าด้วย
อ่ะลองกินกันนะครับดูเป็นยังไง
มาลองกินกัน
ขอชิม
นี่หมูยอนครพนมใช่ไหม
มะเขือก่อนนะพี่เอ๋ชิมหมูยอแล้วเป็นไง
อืมอร่อยอ่ะ
พี่เอ๋พูดผิดนะนี่คือหมูยอหนองคายไม่ใช่หมูยอนครพนม
เออพูดผิดหนองคาย อยากได้ข้าวเหนียวเลย
ตำอร่อยมาก
รสชาติดี
มะเขือสดกรุบกรอบ
เขาตำรสชาติดีว่ะ
ที่ชอบมากคือเนี้ยนะเนี่ยอร่อยมากเลย ขาหมูแช่เย็น
เป็นไง
อร่อยกรุบ
อร่อยไหม ซื้อกลับบ้านไหม
ไม่เอา
เขาบอกว่าผัดไทย
สั่งน้องเลย
ต้องบีบเลยเด็ก
บิดเลยบิดเลย
ขนมปังเขานุ่มอยู่นะ
ใช่ไหม
เขาก็มีเครื่องเหมือนเนี้ยค่ะ
บาดปากไหมครับ เรามาลองกันคนละครึ่งนะครับ
นี่
อืม อืม
อร่อย
ขนมปังดีนะ
บองเอาเป็นมะนาวแช่บ๊วย
มะนาวแช่บ๊วยนะครับ
หวานน้อยนะ
เปรี้ยวไม่มาก กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆเมื่อคืนเราก็เพิ่งกินต้มยำกันมาเนาะ แต่อันนั้นเป็นโขงสกล อันนี้ก็
อันนี้โขงหนองคาย
ของหนองคายเนาะโอ้เนื้อปลาเป็นก้อนๆอยู่นะครับ เอาจริงราคาชนกันนะ200กับ200เหมือนกัน เรามาชิมดูนี้เป็นยังไง
เจอแบบเดียวกันเลย
อร่อยเหมือนกัน เนื้อปลาเด้งๆเห็นชัดไหมเนี่ย
เนื้อ ไขมันคอลลาเจนคอลลาเจน เป็นไง
ร้อน อร่อยครับ เนื้อปลาดีมาก เนื้อปลาละมุนมากร้อนร้อนร้อน อร่อยครับ ปลาสดหวาน ส่วนนี้สลัด คล้ายเมื่อคืนเลยมีถั่วด้วย
เหมือนยำใหญ่เมื่อคืนไหม
มีถั่ว แต่รอบนี้ไข่เป็นก้อนๆนะเมื่อคืนไข่จะไปบี้ๆหน่อย
เป็นไข่ต้ม แล้วก็เมื่อคืนเป็น
ไก่ฉีก
ไก่ฉีกนี่เป็นหมูยอ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
รสชาติเหมือนกันไหม
ใกล้เคียงกัน
หรอ
แต่เมื่อคืนเหมือนสดชื่นกว่า
ผักไม่สดหรอ
เดี๋ยวมากินโดนผัก
นี่เขามีมะละกอด้วยนะเนี่ย
ฝานแตงกวาฝานแล้วแบบฝานเมื่อคืนเป็นชิ้นนี้เป็นฝาน
แตงกวา ขอชิมหน่อย
เดี๋ยวพี่อยากชิมแตงกวาเป็นไงบ้าง แตงกวาเป็นไง
อร่อย รสชาติใกล้เคียงกันจากร้านเมื่อคืนอาจจะเปรี้ยวหน่อย อันนี้เหมือนกันเลย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ผ่านไป40 นาทีครับเราเพิ่งได้ชาเวียดนามครีมข้น
ที่ข้นจริงอ่ะ
มันคือชาไทยข้างล่าง ต้องล้างปากด้วยชาจีนแล้ว
เขาไม่ชอบชาไทยอ่ะ
โทษนะ ชาฟรีอันนี้อร่อย ร้านหมูยอนะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟเวียด3 ห่อ 200เอ้ย3 ห่อ 100 7 ห่อ 200
อย่าบอกราคาผิดนะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้200ค่ะ
โอเค แล้วเราก็อิ่มท้องกันแล้ว เดินเล่นช้อปปิ้งถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยกลับมาขนหมูยอกัน
ระวังคน
หลบคนก่อน เกงขาสั้น2 ตัว 100 นี่คือริมฝั่งโขงนะครับ ริมฝั่งถนน ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงเลย
เอาอันเนี้ย6 ห่อค่ะ
แวะซื้อมะพร้าวแก้วอ่อนเกรด A กันนะครับ ครึ่งโล150
ร้านนี้อร่อยจริง
อันนี้อร่อยจริง
ซื้อทุกปี
เดี๋ยวเราซื้อแบบผสมใบเตยกับธรรมดาไป
ใช่ ก็คือเกรดเอเขาจะนุ่มหน่อย
ใช่เหมาะกับคนแก่
ไม่ค่อยมีฟัน
เคี้ยวง่ายไม่แข็ง
นุ่มค่ะ นุ่มนุ่ม
ไปเราขนของเอาไปต่อครับ
อันนี้วัดอะไรคะเนี่ย
วัดโพชัยหรือหลวงพ่อพระใส ตอนนี้ปี 2024 นะคะ ปีที่แล้วเรามาตรงนี้ยังเป็นไม่ได้เป็นศาลา ตอนนี้เขามีการปรับปรุงใหม่แล้ว รถต้องจอดด้านใน แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นลานแล้วครับ ตอนนั้นเป็นศาลาอเนกประสงค์ โอ้ จัดใหม่เลย ชิบเดี๋ยวเราไปบูชากันก่อน
เพิ่นสิว่าอะไรล่ะเพิ่นใส่กันเจเอาบ่ได้เด้ <laughs> นั่น
อ่ะหยิบกันก่อน
หยิบบ่ได้ต้องบ่ได้แลกบ่ได้เอ้ย
1 2 3 4 5 6
เอาหยิบเอาเลยลูก13 12ดอกไม้หนึ่งเอาจะ
เทียน 2 3 4
เลือกเอาดอกไม้งามๆ
อ่ะ เลือกดอกไม้
อืม
เราบูชาธูปเทียนดอกไม้กันมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสักการะพระกันก่อนนะครับ ไปขอพรกันก่อนแล้วค่อยขึ้นไปด้านบน อันนี้เป็นพระธาตุอรหันต์นะครับ อยู่ตรงทางขึ้นโบสถ์พระใส
ตั้งจิตตั้ง
วิหารโบสถ์พระใสนะครับ
มีผ้าไหม
หยอดตู้ทำบุญกันให้ทูบก่อนทูบก่อนสาธุ
อันนี้เราบูรณะพระเกศพระเนตรทั้งสองข้างของนะคะ
โอเคครับทำบุญพระใสครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับ โอ้ มาจากวัดจุฬามณีเลย มาอยู่ที่พระธาตุบังพวนนะคะ หยอดตู้ก่อน
ทำบุญดอกไม้นะ
ดอกไม้
นี่
หยอดเลย น้ำมันดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้กัน
เดี๋ยวเราไปทำบุญ
เราไปจุดธูปก่อน จุดธูปเทียนบูชากันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสระน้ำมุจลินนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปบูชากัน ปู่พญานาค มุจลิน
ศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ท่านจะขึ้นเป็น
108 แห่ง
ใช่
ตอนนี้เรามาถึงวัด โพธิสมพรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถวายของกันก่อนแล้วค่อยขึ้นไปสักการะนะครับ ธรรมเจดีย์ หลวงปู่จันทร์ศรี
นี่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อธูปแล้วก็ไปสักการะบูชาขอพรกัน ฟังทีกง
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วเราก็ซื้อชุดไหว้มาเรียบร้อยนะครับ
ใช่
มาเรามาเริ่มเขียนชื่อแล้วก็19
ชุดละ 99 บาท
บาท ที่พักคืนนี้ของเรานะครับ โรงแรมสิวิไล ตั้งอยู่ตรงวงเวียนน้ำพุนะครับ ของอุดรธานี เราไปเช็คอินกันครับ มีจักรยานให้ยืมนะครับ ตกแต่งธีมคริสต์มาส ด้านหลังเป็นไวน์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพักห้องเบอร์อะไรนะครับ
210ค่ะ
210 นะครับ
นี่คีย์การ์ดจะเป็นแบบนี้ ไอมา
แตะเลยครับ
อ่ะเปิดแล้วเสียบ
ชึบ เสียบ
ปุ๊บ
คีย์การ์ดมีกี่ใบครับ
ไฟหมดเลย มีใบเดียวค่ะ
ใบเดียวเหรอ
ใช่
ทุกทีต้องมี2นะ จะเป็นส่วนของเตียงนอนนะครับ วันนี้เราชั้น2นะครับ ก็จะมีทีวี มีโต๊ะ มีกระเป๋า เมื่อกี้น้องพนักงานช่วยยกขึ้นมาให้แล้ว ส่วนตรงของระเบียง ก็เป็นฝั่งหน้าโรงแรมครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่าง มีโถชำระ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็น shower มีเป็นกระจกเรียบร้อยนะครับ เป็นแผนผังนะครับ ตู้ แล้วก็มีน้ำให้ มีตู้เย็น มีน้ำอยู่เช่นกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุดรธานีนะครับ เราจะแวะไปทานขนมหวานกันก่อนที่ร้านคำหวานย่า ขนมหวานอุดรธานี เปิดบริการ 11 โมงถึง 5 ทุ่มทุกวันนะครับ เป็นน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็จะมีคอนเฟกน้ำเต้าหู้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนสลัด ของโซนของพวกขนมปังแฮมไส้กรอกนะครับ แยมสีส้ม แล้วก็มีพวกไข่ออมเล็ตไข่ข้นนะครับ ไข่ดาว ไข่กระทะ ครัวซองชีส ส่วนส่วนที่โรงแรมครับ เป็นเครื่องกดกาแฟนะครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเรากดกาแฟไปทานกันเครื่องปรุงของข้าวต้มนะครับ
ใช่ นี่กดไปแล้วแก้วนึง
มีขิงดอง ผักกาดดองเค็ม ผักกาดดอง กุนเชียง ไชโป๊ก็คล้ายๆเมื่อวานนะครับ ก็ข้าวต้มของเมื่อวาน